สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ในนี้
ภาษาไทยเวอร์
ชิดกันหน่อย
ตามมารยาท
เอาจริงเหรอ เอาที่รัก
ที่บอกว่าเป็นที่รักกัน
ที่รัก
ร้องเพลง
เป็นที่รัก เพลงสงกรานต์
นี่เริ่มแล้วเหรอฮะ
ยัง5 4 3 2ไปเลย
วันนี้มาร่วมงานคู่รักมาร่วมงานเป็นไงบ้าง
เป็นอะไรครับ อ๋อครับผมวันนี้ก็มาร่วมงานของ Cetaphil ครับผมก็ ในงานเนี่ยเขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมาคู่กันนะครับก็เลยต้องมีเราสองคนคู่กันนะครับผมก็เป็นตัวขัดเซลล์ผิวนะครับผมก็สามารถไปใช้ได้รับรองว่าสำหรับผมที่ใช้แน่นอนครับผม
ปรางไง
ปลางเหรอลูก
คุณปรางไงล่ะครับวันนี้
ก็มีมาเรื่อยๆได้อีกค่ะ เราก็ได้ร้องเพลงด้วยก็เป็นสิ่งที่ชอบทำอยู่แล้ว
อย่างเพลงคู่เพลงก็เรียกว่า
อันนี้เตรียมตัวไม่ค่อยทันเหมือนกันค่ะ
อะไรนะครับ ใช่ครับผมก็พยายามหาได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหมายถึงว่าคราวที่แล้วพอร้องเพลงสดไปคนก็โอ้โหคาดหวังกันเลยว่าแบบ รอบหน้าจะต้องออกมาอย่างนี้งั้นผมกดดันนะฮะผมบอกตรง คือผมเนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละในแต่ละทุกๆโชว์อะไรเงี้ยก็พยายามเลือกเพลงมาครับ
มีเวิร์กช็อปเรื่องเมื่อกี้
อะไรนะครับ
เพลงรักทั้งสองเพลง
ใช่ก็มันเป็นเพลงแบบสนุกสดใสไง
สดใสตามงานแต่ก็แบบอยากให้เราโกรธกันก็ลองจ้างได้ค่ะจ้าง
เข้ากับงานอะไรประมาณนี้ อย่าเลยอย่า ไม่โกรธกันดีกว่า
อันนี้เพลงรักที่ร้องออกมาจากปากหรือออกมาจากใจ
ครับผม เออ นานๆเขาจะได้แซวนานๆเขาจะได้แซวเอาหน่อย
โอ้ถามเขานี่
ไหนตอบเขาหน่อย
ร้องมาจากปากแต่ inner มาจากใจ
คนนี้ไม่ยังไงเหรอคะ คนนี้ไม่ยังไงเหรอ
ก็คนเนี้ยเล่นบนเวทีเราไม่หันมามองเลย ทำไมถึงไม่หันมามองเลย
จริงๆเลยเวลาเลือกร้องเพลงมันต้องใครเป็นคนเลือก
เอ๊ะ
คืออย่างวันนี้ได้สองเพลงก็เลยแบบว่าคนละเพลงเลือกคนละเพลง
เป็น balance กันเจอกันตรงกลางครับผมแต่ว่าก็จะค่อนข้างเอียงไปทางฝั่งนี้นิดนึงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าโอ้เลือกได้บอกว่าฉันร้องเพลงนี้ได้จะร้องได้นิดนึงนะโอเคได้ไปเลยเลือกเพลงนี้เลยแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ใช่ครับชีวิตผมก็อาจจะมีทางเลือก
เหลือน้อยเหรอ
เดินตามเขา
คือจริงๆเราเลือกแต่ว่า
คนตัดสินใจ
โดนปัดตกใช่ใช่ครับหลายๆเพลงโดนปัดตกไปครับผม
จริงๆปางเลือกเพราะเลือกเขาเลือกจากอะไรเนี่ยชอบฟังหรือว่าอินช่วงนั้น
คือจริงๆส่วนหนึ่งเป็นเพลงที่บางชอบอยู่แล้วด้วยแล้วเราก็รู้สึกแบบอยากร้องเพลงนี้มานานแต่ว่ามันต้องมีคู่มาร้องด้วยไง
เออใช่แล้วเขาร้องได้ทั้งเพลงไงผมอาจจะไม่ได้ร้องไม่ได้ทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แค่ร้องคำว่าที่รักก็พอแล้ว
เออเขาก็แค่บอกว่า
ที่รักหรือบอก
ฉันร้องได้ทั้งเพลงเธอไปฝึกมาแล้วกัน งานหนักเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบถือว่าเพลงรักมันร้องง่ายขึ้นหรือเปล่า
ไม่นะครับเพลงรักร้องได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผม ใช่ครับผมเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปก็ชื่อว่าคนที่โชคดีกว่า
ใช่เขาโปรโมทเพลงหน่อยเขาโปรโมทเพลงหน่อยเขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะ
ได้พี่อาร์
พี่ๆช่วยหน่อยนะอยากเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตกับเขาบ้าง ใช่ก็คือปกติไปทำเพลงคนอื่นแล้วดังกันหมดเลยมีเพลงตัวเองทำแล้วไม่เคยดังเลย รบกวนหน่อย
เป็นไงบ้างพี่อาร์เพิ่งปล่อยข่าวเมื่อเช้า
เอาโปรโมทนะ
เอา
ใช่ก็คือเป็นเพลงที่ผมปล่อยกับค่าย
เรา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 
Love Is Entertainment เป็นครั้งแรกนะครับผมเพลงแรกชื่อเพลงว่าคนที่โชคดีกว่ามันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราพยายามทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดความ สุขอยากให้เขามีรอยยิ้มในทุกๆวันแต่ว่าระหว่างทางที่เราได้ทำให้เขาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าอุ๊ย สิ่งที่เขามอบกลับมาให้เราเนี่ยโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะมันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงกลายเป็นคนที่โชคดีกว่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือมันก็ inspiration มาจากใครหลายๆคนผมพูดเลยแล้วกันนะ
อ่ะข้างข้าง
เดี๋ยวนะไอ้ที่เล่าอ่ะเล่าให้ฟังหรือเล่าให้คนฟังแล้วหันมอง
ไม่คือผมมาพูดอยู่แล้วในแต่ละครั้งว่าผมมา inspiration มาจากใครหลายๆคนใช่คือเพลงนี้คือคนอาจจะมองว่าเอ้ยผมแต่งให้เขาคนเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ผมอยากจะให้มัน relate กับคนเยอะๆผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเกิดจากความรักเล็กๆน้อยๆที่เรามองเห็นกันก็พอผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเป็นความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ก็ได้หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ของแม่กับลูกก็ได้เพราะว่าวันหนึ่งแม่เราเลี้ยงลูกมาเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าแบบลูกเราอ่ะเป็นคนที่แบบเป็นอยากให้ลูกเรามีคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้แต่ในระหว่างทางที่แม่เลี้ยงเราไปเรารู้สึกว่าโหทำไมรู้สึกดีจังเลยทำไมถึงมีเขาอยู่บนโลกใบนี้ด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่ได้แบบ ได้ฟังเพลงนี้ได้แชร์ moment กันต่อว่าคุณรู้สึกกลับกลายเป็นผู้ที่โชคดีกว่ายังไงอะไรประมาณนี้
อ่ะคุณข้างๆเขาดีกว่ายังไงครับ
ใครโชคดีกว่ากันใครโชคดีกว่ากัน
ไม่คือตามความหมายเพลงเขาจะอาจจะหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าฉัน
หมายถึงว่าอยากจะทำให้คนนี้กลายเป็นคนที่โชคดี
แต่ทำไมคะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรากลายเป็นคนที่โชคดีกว่า ที่ได้ทำให้อะไรประมาณนี้
จะแต่งมันก็มีกี่เพลงก็จะแต่งอิงกับชีวิตจริงตลอดเวลาทั้งคู่เลยเนาะ
มันเป็น inspiration รวมๆครับผมใช่แต่คือมันตั้งต้นมาจากเรา มันตั้งต้นมาจากเราว่าคือเรื่องนี้มันสิ่งที่ชัดเจนมากกว่าคือผมแค่รู้สึกว่าเพลงนี้ผมแต่งมาจริงๆแล้วสำหรับเป็น แฟนคลับโดยเฉพาะเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมเห็นภาพเขาเหล่านั้นเวลาเหมือนผมตั้งใจทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็รู้สึกว่าโหพอเขาได้เห็นผลงานเราเขารู้สึกว่าผลงานของเรามันดูมีคุณค่ามากเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมผลงานเรามากๆเราก็เลยรู้สึกว่าโห มันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ที่อาจจะไม่ค่อยได้มีใครได้รับ moment เหล่านี้เลยรู้สึกว่าตัวเองกลับกลายเป็นคนที่โชคดีกว่า
แต่ moment เมื่อกี้เหมือน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันแล้วต่างคนต่างโชคดียังไงที่มีกันและกัน
เอาละ
นี่ก็นี่ก็โปรโมทเพลง
เอาละ
feel แปลกๆแล้วพี่คำถาม
ให้อยู่ ยังไงต่อยังไงกัน
แต่ moment เมื่อกี้เหมือนมงลงเราเลยนะ
แล้ว ก่อนโชคดีที่มีเขาคือยังไง
โชคดียังไงอะคะคือปางว่าจริงๆ อย่างที่ปางเคยพูดปางไม่ได้ต้องการอะไรเยอะหมายถึงว่าแค่แบบอยู่ให้กำลังใจกันในทุกๆวันเวลาเราเจอ เพราะว่าชีวิตคนเราปางว่ามันไม่มีทางที่จะมีความสุขในทุกๆวันเนาะ มันก็จะมีวันที่ดีวันที่แย่แต่แบบถ้าวันที่เรามีความสุขเราอยากหันไปเราก็อยากเจอเขา วันที่แย่เราอยากหันไปเราก็อยากเจอเขา แค่นั้นมันก็รู้สึกว่าหูยโชคดีจังที่เราแบบไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น
ก็เป็นแบบนั้น
อ่ะยังไงคะคุณโอ
ครับผม
คุณโชคดีกว่ายังไง
ฉันไม่ได้ถาม
ไม่ลอย
หมายถึงผมรู้สึกโชคดีกว่ายังไงที่ได้ทำให้เขาหรือว่าผมรู้สึกโชคดีกว่ายังไงกับทุกคน
เขาค่ะ
ผมโชคดียังไงที่มีเขาผมรู้สึกว่ามันก็ดีตรงที่เป็นคนที่คอย support เราแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาคอยจัดการชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงจัดการชีวิตเรา
ชีวิตเป็นเรื่องยากเหรอ
หมายถึงว่าจัดการชีวิตเราให้มันดูมีระเบียบมากขึ้น ดูแบบว่าสามารถพูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่องแล้วก็สามารถแบบบอกเป็นคนเป็นเหมือนคนที่คอยแนะนำว่าสิ่งนู้นดีสิ่งนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยเราลองแบบว่าทำแบบนั้นแบบนู้นไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนเป็นคนที่คอยตะล่อมตะล่อมให้ผมทำสิ่งเหล่านู้นเหล่านี้ต่างนั้น
ไปเพื่อขยายเราเข้าไปจัดยังไง
คล้ายๆแม่เนาะ
ไม่ใช
เราเข้า
่
ไปยังไงถึงทำให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยยังไง
ไม่มันเหมือนแบบเราแบบอยากแนะนำสิ่งดีๆให้เขามากกว่าหมายถึงว่าอยากแบบอยากช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่องจริงๆเขาก็ช่วยเหลือบางเยอะแล้วบางก็เลยเหมือนแบบอะไรที่เราแบบมีความรู้หรือว่าแบบมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเขาทำแล้วเขาน่าจะมีความสุขอยากให้เขามีความสุขแหละจริงๆแล้ว
ใช่ เป็นผู้อาบน้ำร้อนมาก่อน
อ๋อเวลาเขาแนะนำมาเรามีเอ๊ะ
เห็นไหมเหมือนแม่เลยงงมาก
เรามีเอ๊ะไม่โอบ
ไม่เอ๊ะหรอกคือจริงๆแล้วเรา
ไม่เอ๊ะเลยเหรอไม่กล้าเอ๊ะ
ไม่ใช่เราไม่กล้าเอะนะคือผมบอกแล้วผมยืนหนึ่งอยู่แล้วผมไม่สามารถมีใครทำอะไรผมได้
เออ
ครับผม ผม ครับคือถ้าถามว่าเราเอะบ้างไหมเราก็บอกอุ้ยตอนแรกเราก็จะรู้สึกว่า ถ้ามันเข้ากับชีวิตเราแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีเราก็โอเคนะ ใช่
แต่เพื่อนๆคุณบอกว่าจากคนที่ไม่เคยยอมใคร
ครับ
เขาลงแชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว
จริงมะเนี่ย ผมก็ยังไม่ยอมอยู่นะ
เราเอ่ยชื่อเพื่อนได้เลยนะ
ใครครับ
โอ้โห
ใครครับ
ไอพาลิเจเจ พยานเยอะมากนะคุณ
ไอ้สองคนนั้นมันเด็กเลี้ยงแกะ ใช่อย่าไปเชื่ออะไรมันมาก
ไม่งั้นถามคนเลี้ยงแกะเป็นยังไง
โธ่ ครับ
แกะโดน
ครับจริงๆก็ผมยังยืนยันอยู่คำเดิมครับว่าผมก็ใช้ชีวิตของผมไปโดยที่ผมเป็นคนที่ไม่ได้ก็เป็นคนข้างรักกลางๆแล้วกัน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับผมคือคนชอบบอกผมว่าถ้าจะเต็มแบบเต็ม10ผมให้เท่าไหร่ผมก็จะให้ประมาณ6อะไรเงี้ยแต่คนก็จะชอบจับตามองว่ามันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
ของเราไม่เท่ากันว่างั้น
ครับ ประมาณนั้นมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เรื่องยังไงคู่รักเราปีนึงต้องไปทะเลกี่รอบ
เฮ้ย
ไปบ่อยมากเลยนะทะเลอ่ะ
อุ้ย
ล่าสุดก็ไปมา
เพิ่งไปมาเพิ่งไปทะเลมา
สองรอบสองรอบปีนี้เพิ่งสองรอบเองจริงๆแล้ว ผมเคยพูดกับเขาว่า สิ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงในปีนี้คือผมอยากจะเปลี่ยนแปลงคือผมอยากจะหวงเวลาการทำงานให้น้อยลง หมายถึงผมรู้สึกว่าปีที่แล้วผมมีสล็อตเวลาหรือว่ามี schedule ที่จะต้องทำแล้วมันบีบตัวเองมากๆเลย จนทำให้เราไม่สามารถ ลากิจไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้ถึงแม้ว่าครอบครัวเราหมายถึงว่าเราจะไปเที่ยวกับครอบครัวเราเรายังไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมสัญญากับเขาแล้วก็ผมก็พูดกับครอบครัวไว้ด้วยว่าแบบปีนี้ผมจะหวงเวลาการทำงานของผมให้น้อยลง แล้วก็มีเวลากับคนในครอบครัวผมให้ได้มากขึ้น
หรือว่าเป็นเพราะเป็นเขาเราเลยต้องให้เวลากับเขา
ผมให้เวลากับเขาอยู่เสมอนะครับผม ใช่ห้านาทีผมก็นับ
เออ
ใช่ ครับผม
เป็นไงบ้างปาพอเขาปรับเปลี่ยนมาขนาดนี้มันติ๊กเพิ่มให้มั้ย
<laughs> ไม่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ day one ค่ะหมายถึงว่าเขา พยายามอุ้ยนี่แปลกๆนะสัมภาษณ์นี้มันแบบเหมือน
ถ้าเราตอบธรรมดามันจะไม่แปลกพอเราทักมาปุ๊บมันดู
อ๋อ
มีอะไรจะเพิ่มให้พี่
คือจริงๆเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาจะชอบหาเวลาแบบเล็กๆน้อยๆแวะมาหาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ช่วงวันแรกเชียร์มวยกันยังไงวันนี้ก็ยังเชียร์มวยกันเหมือนเดิมนะครับผม โอเค energy ดีครับเลิศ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 
ไม่มีบวกบ้างเลยเหรอ
อะไรนะครับ
พลังงานไม่มีบวกบ้างเลยเหรอ
อ๋อไม่เขาน่ารักอยู่แล้วน่ารักขึ้นทุกวัน
คือให้เต็ม10มาตลอดก็เลย
ให้เต็ม10มาอยู่แล้วนำทุกคนมาหมดเลย พอใจยัง
ทะเลถามว่าทะเลไปกี่คนเห็นไปกันเป็นครอบครัว
ไปกับครอบครัวเข
ใช
ใช่แต่เห
่
า
มือนมีสองคนในทะเลอ่ะ
มีพ่อแม่ผมด้วยฮะ
เอาเหรอก็
มีพ่อแม่ผมด้วยแล้วก็น้องสาวผมด้วยฮะ
ก่อนจะเริ่มมีรูปรวมอ้าวอยู่รูปที่7แล้ว
ผมยังไม่ได้ลงเลยนะฮะว่าผมไปทะเลคุณ
มีคนเขารวมภาพมาแบบอ้าวพ่อไปกับพ่อแม่ด้วย
อ๋อ
ใช่
ตั้งนาน
ชอบใส่ใจไงคนไทยชอบใส่ใจ
เป็นคนไทยทุกคน
คน
ตรวจบัตรประชาชนได้
คนไทยชอบใส่ใจ ครับผมประมาณนี้ก็ไปกับครอบครัวด้วย
เหมือนตอนนี้คนก็ชมว่าคู่เราเป็นคู่รักที่แบบลงตัวสุดๆเลย
ใช่ครับ ครับผม ลงตัวได้นะครับผมแต่อย่าทำให้ผมรู้สึกกดดันกันนะครับผม ใจเย็นนะครับผมก็รู้สึกดีครับที่มีคนคอยให้พลัง positive กับเราแล้วก็มีคนคอย support เรามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงรวมถึงตัวผมแล้วก็รวมถึงตัวเขาด้วยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูความน่ารักของเราสองคนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
หลายคนก็อิจฉาไง อยากมีแบบนี้บ้างเนี่ยข้างหลังเขายกมืออยากมีแฟนบ้าง
จริงปะเนี่ย คือเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยพูดอยู่ตลอดนะว่าเขาสนับสนุนเพราะว่าเขาอยากจะได้เห็นเขาชอบเห็นคนมีความรักที่ดีครับ
อ๋อใช่คือจริงๆอ่ะจริงๆรู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนเหมือนแบบ
support เนาะ
support ความรักของปรางแต่ปรางรู้สึกว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่ปรางอยากแบบ ให้คนได้เห็นสิ่งดีๆเหล่านี้เพราะปรางอยากให้คนเชื่อมั่นจริงๆอะว่าแบบความรักดีๆมันมีอยู่บนโลกจริงๆมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆถ้าแบบคุณแบบรักตัวเองมากพอแล้วก็แบบ เข้าใจตัวเองแล้วก็เจอคนที่ถูกต้องที่สุดอะไรประมาณนี้
คุณอาจจะเสียใจร้องไห้มา100 ครั้งเพื่อคนคนหนึ่งนะครับผม
อะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เขินที่จะแบบแชร์
ใช่ครับผม
moment กับเขาอะไรอย่างเงี้ยพยายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ฟังข่าวคนก็เลยเอาไปเทียบกับรักครั้งเก่าของเรา
โอ้ มาแล้วเว้ย
เธออยู่กับฉันก่อนเธออยู่กับฉันก่อนนะฉันขอยืมตัวเธอ
โอ้
เธอ
เอาสะดวก
ค่ะ
ได้
ไม่อันเดียวกันปารู้สึกไงมันพอมันอยู่ดีมันก็มีเอี่ยวมาถึงเราทั้ง
ไม่
เออโยงมา
ที่มันก็ผ่านไปนาน
ใช่ถ้าถามความรู้สึกหนูแบบเอาจริง
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ๆ ไม่โกหกเลยจริง ๆมันคุณคงไม่อยากให้แบบถูกเอาไปโยงอยู่แล้ว
อืม
เพราะมันผ่านมานานมาก
อ่า
ๆแล้วแล้วแบบเวลาที่เราถูกเอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเกิดคอมเมนต์อย่างที่หนูบอกหนูเป็นคนไม่ชอบให้มีคนมาทะเลาะมาอะไรกันอะไรเงี้ยอย่างหนูก็มีความรักที่ดีแล้ว เป็นเรื่องราวที่สวยงาม ก็อยากให้โฟกัสในสิ่งที่สวยงาม แต่ถามว่าเข้าใจไหมว่าทำไมคนถึงเปรียบเทียบมันก็คงต้องเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตของเราเองอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละค่ะหนูว่าสุดท้ายหนูอยากให้คนโฟกัสตรงที่แบบ อยากให้ทุกคน รักตัวเองให้มาก ๆ ดีกว่า แล้วก็แบบ มองเห็นความสุขของตัวเองสำคัญที่สุด
อืม
อยาก cheer up ผู้หญิงด้วยหรือใครหลาย
อ่า
ๆ คนที่แบบเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีในด้านความรักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
อยากให้รักตัวเองให้มาก ๆ ขอให้มองความสุขตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ ปังเชื่อว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
วันหนึ่งเราต้องเจอความรักที่ดีใช่ไหมปา
ใช่ วันหนึ่งเราจะเจอความรักที่ดีค่ะ
ปารู้สึกไงว่าหลายคนดีใจกับเรามาก
โอ้หนูขอบคุณมาก
รู้สึกไงกับ
ฟังได้เห็น
ดีใจกับที่วันนี้มีปางมีวันนี้มาก
หนูแบบโอ้โหขนาดนี้เลยหนูไม่รู้จะขอบคุณยังไง จริงๆก็ทำเพลงขอบคุณอะไรไปหลายอย่างแล้ว แต่แบบวันนี้มันก็กลับมามีเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งมันก็ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆคือ จริง ๆ ไม่ใช่เพิ่งมาขอบคุณวันนี้หรอกตั้งแต่ที่เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตบางอยู่ในวงการนี้มานานมากๆเลยอะบางเจอพี่ๆบางพูดเรื่องราวชีวิตปางมาตั้งแต่แบบดียันทุกข์ สุข happy แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็อยากให้เห็นจริงๆจริงๆเอาชีวิตปางเป็นตั้งต้นก็ได้ว่าชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงค่ะ ความรักเองก็เหมือนกันแล้ววันหนึ่งเราอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือว่าวันหนึ่งเราต้องเสียใจแต่ว่าอย่าไปท้ออะค่ะ วันหนึ่งเราก็มีกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง
แปลว่าปางเห็นทุกคอมเมนต์ที่แบบที่คนส่งม
อย่างปางนอกจาก
จริงๆ
า
เวลาที่เกิดเรื่องหรือว่ามีดราม่าหรือว่าอะไรที่เราต้องเข้าไปข้องเกี่ยวอ่ะจริงๆ ทุกคนก็จะพยายามส่ง energy เหล่านั้นมาหาบางก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆที่แบบ
อืม
เขาอยากให้เรารับรู้จริงๆแหละว่าบางทีเราเป็นกำลังใจในด้านความรักที่ดีของเขาจริงๆนะ หรือบางทีก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบโหดีใจด้วยมากจริงๆ แต่ปังจะบอกว่าปังสัมผัสได้ถึง energy นั้นจริงๆนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คุณข้างๆให้เอเนจีเยอะขนาดเนี่ย
ปางรู้สึกไงว่าเมนที่คอมเมนต์เข้ามา เมนที่คอมเมนต์เข้ามามันเป็นพลังบวกที่จะพร้อมบวกแทนเราด้วย
อ๋อ
เรารู้สึกโอเคกับมันไหม
แต่อยาก
ไม่ให้ใครมาแตะเราอะรู้สึกยังไงพลังบวกพร้อมบวกแทนเรา
ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่ปางบอกว่าปางไม่ได้อยากเห็นคนมาแบบ
ใช่แต่แบบส่ง energy บวกได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบคือไม่อยากให้คนทะเลาะกันเพราะว่าเวลาที่เขาพร้อมบวกให้เรามันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่พร้อมบวกกับเขาเหมือนกัน
มันก็จะมีสองทาง
ใช่ก็เลยเหมือนแบบอุ้ยให้กำลังใจได้มองความรักเราเป็นสิ่งสวยงามแล้วเป็นกำลังใจที่เขาไปใช้ชีวิตอะได้ แล้วคุณได้ให้กำลังใจฉันไหมคะ
คือมี
เออ
อ่า เนี่ยคุณข้างๆสำคัญขนาดไหนกว่าอ้าวปลาคุณข้างๆสำคัญขนาดไหน
ผมให้กำลังใจเขาอยู่แล้วในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าโอ้ ไม่ว่าจะเรื่องไหนนะครับผม
เออ
เขาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ ถูก เขาเรียกว่าอะไรฮะเกี่ยวโยงมาอยู่ตลอดเลยนะครับผมก็ เห็นใจเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเอ็นดูเขาเหมือนกัน แล้วก็ คือผมก็รู้สึกว่าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องนี้เรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้ส่งผลกระทบ หรือว่าส่งผลเสียอะไรกับเขาอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันดีจะมันดีแล้วที่มีคนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ดีกว่าแบบมีคนไม่ชอบเราหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วโอบเป็นไงว่าได้ยินทัศนคติเขาเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
ผมได้ยินทัศนคติที่ดีๆของเขามากกว่านี้อีกนะครับผม
โอ้
แต่ผมแค่อยากจะเก็บไว้เป็น
ส่วนตัวเหรอ
เป็นส่วนตัว ใช่ผมไม่อยากบอกใคร ครับผม
ถามปางก็ได้
เฮ้ย
ถามปาง
ครับผม
อ่ะโอเคครับ
ขอบคุณครับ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 
ได้โปรโมท รู้สึกเป็นคนที่โชคดีกว่าเลยเพราะว่า
โปรโมทไป
โปรโมทไปแล้ว
โอ้ย
คนที่โชคดีกว่านี่แต่งให้พวกคุณทุกคนนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปแชร์ moment น่ารักน่ารักกันด้วย
เอาโอกาสมาทางนี้ก่อนค่ะ
จริงมะเนี่ย
เอาโอกาส